ในอังกฤษช่วงต้นยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ระบบคลองถูกนำมาใช้เพื่อการขนถ่ายสินค้า และยังคงมีอยู่จนถึงปัจจุบัน การขนส่งทางคลองลดความสำคัญลงเมื่อรถไฟถือกำเนิดขึ้น แต่ก็ยังมีผู้ที่มุ่งมั่นจะรักษาเครือข่ายคลองและระบบปั๊มน้ำเอาไว้ แม้จะถูกแทนที่ด้วยปั๊มไฟฟ้า แต่โรงปั๊มน้ำพลังไอน้ำในบิลเชียนี้ก็ยังทำงานอยู่ และเมื่อปั๊มไฟฟ้าชำรุด เครื่องยนต์คราฟตันก็ถูกนำมาใช้งานอีกครั้ง
ปั๊มน้ำเกิดเสียขึ้นมาเมื่อ 2-3 วันก่อน โดยพวกมันมีหน้าที่สูบน้ำในคลองแคเนตกับเอวอนให้สูงขึ้น ดังนั้นเมื่อมีน้ำไม่พอก็เลยทำให้เรือไม่สามารถแล่นผ่านได้ บริษัทคมนาคมทางน้ำแห่งอังกฤษจึงได้ติดต่อ Kennet and Avon Canal Trust เพื่อขอให้นำเครื่องยนต์ไอน้ำคลอฟตันมาใช้งานอีกครั้ง
เครื่องปั๊มน้ำพลังไอน้ำนี้สร้างขึ้นในปี 1812 และมีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลก มันใช้ถ่านหิน1 ตันครึ่งต่อวัน และจะสูบน้ำได้ราว 1,000 ลิตรต่อการปั๊มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ได้รับการสร้างโดยโบตันและวัตต์ผู้ซึ่งปรับปรุงให้เครื่องจักรพลังไอน้ำกลายมาเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญแห่งยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม บริษัทโบลตันแอนด์วัตยังคงผลิตเครื่องยนต์ไอน้ำต่อมาอีก 120 ปี และโรงไฟฟ้าพลังไอน้ำก็เคยถูกใช้กันมาแล้วทั่วโลก แต่เดิมกำลังเครื่องยนต์จะถูกวัดโดยเปรียบเทียบกับจำนวนม้า และแนวคิดเรื่องแรงม้าก็สืบทอดต่อมาจนถึงปัจจุบัน หน่วยกำลังที่มาแทนที่แรงม้าคือวัตต์ซึ่งตั้งตามชื่อของเจมส์วัตต์
น่าทึ่งมากเลยครับที่ปั๊มน้ำเหล่านี้ซึ่งได้รับการดูแลรักษาโดยอาสาสมัครมาเป็นเวลา 50-60 ปี ยังสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมือนเมื่อ 200 ปีก่อนเลย และรับช่วงต่อจากปั๊มน้ำไฟฟ้าได้อย่างสบายๆเลย
สถานีสูบน้ำตั้งอยู่ระหว่างเมืองบริสตอลกับเรดดิ้ง โดยจะคอยรักษาระดับน้ำในคลอง ซึ่งปัจจุบันถูกใช้เพื่อการล่องเรือเล่นเป็นหลัก คลองบางแห่งยังมีผลงานทางวิศวกรรมอันน่าทึ่ง เช่น สะพานส่งน้ำพ้นคอสเต้ ซึ่งสร้างในปี 1805 เพื่อช่วยเรือในการข้ามแม่น้ำดี สหประชาชาติได้บรรจุสะพานส่งน้ำดังกล่าวให้อยู่ในรายชื่อมรดกโลก
สิ่งนี้ถือได้ว่าเป็นการให้เกียรติอย่างมากนะครับ และการที่ผู้คนทั่วโลกต่างให้การยอมรับว่านี่เป็นอนุสรณ์สถานที่มีคุณค่าสำคัญ ก็นับว่าเป็นความสำเร็จอันน่าทึ่งแล้วล่ะครับ
ด้วยความยาวกว่า 300 เมตร และสูงเกือบ 140 เมตร ทำให้พ้นคอสเต้เป็นสะพานส่งน้ำที่ยาวที่สุดและสูงที่สุดในโลก ทุกปีจะมีเรือยาว 16,000 ลำข้ามสะพานประวัติศาสตร์แห่งนี้